สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อนางสาวเจนจิราขุนทองค่ะ ชื่อเล่นครูเอื้อมนะคะ ครูประจำชั้นอนุบาล 2/4 โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองนะคะ เด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราเจอกันในสัปดาห์ที่ 23 นะคะ หน่วยการเรียนรู้กลางวันกลางคืนค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆ เราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนนะคะ
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิด ไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะแล้วนะคะ เราจะมารู้จักกับความหมายของกลางวันและกลางคืนกันค่ะ โลกนะคะหมุนรอบตัวเอง และหมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดกลางวันกลางคืน เมื่อโลกซีกใดหันเข้าหาดวงอาทิตย์ ซีกนั้นจะสว่างเป็นเวลากลางวัน ส่วนด้านที่อยู่ตรงกันข้าม จะมืดเป็นเวลากลางคืน ในเวลากลางวันนะคะ จะมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน และในเวลากลางคืน จะมีแสงเล็กน้อยจากดวงจันทร์และดวงดาวทำให้รอบตัวเรามีความมืด เราต้องอาศัยแสงจากเทียนไข ไฟฟ้า จึงจะทำให้เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ ลักษณะของกลางวันนะคะ กลางวันเป็นเวลาที่ท้องฟ้าสว่าง สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ออกหากิน และทำกิจกรรมต่างๆ เรารู้ได้ว่าเป็นเวลากลางวัน โดยการสังเกตจากดวงอาทิตย์ที่ปรากฏขึ้นในตอนเช้า และเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า แสดงว่าเวลากลางวันสิ้นสุดลงแล้ว ลักษณะของกลางวันคือ มีแสงสว่างและความร้อนจากดวงอาทิตย์ การปฏิบัติตนในเวลากลางวัน ดวงอาทิตย์เป็นดวงดาวขนาดใหญ่ มีความร้อนมาก แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำให้เกิดเวลากลางวัน เราทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ไปโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่ไปทำงาน แต่ถ้าแสงสว่างจากดวงอาทิตย์มีมากเกินไป จะทำให้อากาศร้อนมาก เด็กๆอาจจะไม่สบายได้ ถ้าเด็กๆต้องออกกลางแดด ควรกางร่ม สวมหมวก เด็กๆไม่ควรตากแดดนานๆ เพราะจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้ค่ะ คุณครูมีปริศนาคำทายนะคะ เด็กๆลองทายสิคะ อะไรเอ่ย กลางวันหายหน้า กลางคืนมา หน้านวลเช้า เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ คำตอบก็คือ ดวงจันทร์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า moon นั่นเองค่ะ ปริศนาข้อต่อมานะคะ อะไรเอ่ย ส่องแสงระยิบระยับเต็มท้องฟ้า ในเวลากลางคืน เด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นอะไรคะเด็กๆ คำตอบก็คือ ดวงดาวนั่นเองค่ะ ในเวลากลางคืน เรามองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวชัดเจน และดวงดาวมีแสงสว่างน้อยมาก ทำให้กลางคืนมืด การปฏิบัติกิจกรรมต่างๆในเวลากลางคืน เราใช้ไฟฟ้า ไฟฉาย หรือเทียนไข เพื่อช่วยให้เรามองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น กิจกรรมในช่วงเวลากลางคืน ในเวลากลางคืน ไม่มีแสงอาทิตย์ โลกมืด และเย็นกว่าเวลากลางวัน เด็กๆควรนอนพักผ่อนในเวลากลางคืนนะคะ และมีสัตว์บางประเภทที่ออกหากินในเวลากลางคืน ได้แก่ ค้างคาว และนกฮูกค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ประโยชน์ของกลางวันกลางคืนนะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ และอย่านอนดึกนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ